บังเอิญหรือจงใจ ดาราสาวทำไม ชื่อต้องลงท้ายด้วยสระอา ลมเช้าหอบเช้ามาโชยชื่น ดึกดื่นเดือนหาวหมู่ดาวหลับ ไก่ขันเร่งคนผู้เหนื่อยพับ ตื่นลุกเตรียมสำรับให้ทันพระ ตื่นแล้วพาตนเร่งขนคว้า ดาราสาวสำรวยผู้สวยสะ บังเอิญหรือจงใจกันแน่นะ ที่ชื่อลงท้ายพยัญชนะด้วยสระอา ลมค่อนรุ่งพัดกรูลงมาจากภูเขา ลำไยหิ้วลูกเต็มกิ่งเต็มก้าน โยกเรือนร่มไปตามแรงลมขย่มโยก ไก่ขันเร่งขันถี่ เร่งตีปีกบอกเวลาให้แม่เหย้าแม่เรือน ตื่นตาลุกหุงหาติดเตาเป่าไฟ เสียงลมหายใจในมุ้งทอดยาว ลมหอบกลิ่นฝนมาด้วยเป็นลมเช้าหนาว แม่บ้านงานหลาย การครัวการข้าวหนักหนาล้นมือทั้งวัน หนาวค่อนรุ่งอย่างนี้ อาการอาลัยผ้าห่มจึงยังหลงเหลือ ความเหนื่อยล้ายังขับกล่อมเหล่าเธอ ให้หลับนิ่งสนิทใจอยู่นั่นแล้ว คิดถึงสมัยเป็นเด็กละเมอฝันค่อนดึก แม่ลุกเหน็บชายผ้าห่มกระชับร่าง ก็แม่อีกนั่นเองที่ลุกชักผ้าห่มคลุมอกให้ เมื่อเห็นว่าลูกชายมันนอนดิ้นจนผ้าห่มออกจากร่าง กลิ่นมือแม่หอม คำขับกล่อมของแม่มีมนต์ ลูกๆรู้สึกปลอดภัย ต่อให้ช้างใหญ่เสือหลวงมาใกล้ ก็มิหาญกลัว เพราะมีแม่อยู่ด้วยทั้งคน คืนนั้น นอกชาน ต่างนอนหนุนแขนพ่อคนละข้างกับพี่ชาย ดูดาวไถดาวดั้งดาวหมูสังจระเข้ ไต่เส้นศาสตร์วาดราศีลัคนาอยู่บนฟ้า ปากพ่อเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าซ้ำๆ ปากพ่อเล่าเรื่องเวสสันดรชาดกวกวน สลับกับบางคืน แม่เล่าเรื่องผีที่ฟังมาจากวิทยุทรานซิสเตอร์ รายการวันนี้มีอาถรรพ์ของดีเจชัยกมลรุ่งเรืองเวช เรื่องผีใดๆที่แม่เล่าว่าน่ากลัว ไม่สู้น่ากลัวเท่าเรื่องผีแม่นาคพระโขนงออกลูกตาย แม่เล่าตาพองตาโต น้ำเสียงมีสูงมีต่ำมีรสมีชาติ ผิดกับพ่อที่มีน้ำเสียงราบเรียบรินเรื่อยราวคลื่นสงบ พอดึกสงัดจึงชวนลูกๆเข้ามุ้ง หลับตาพาใจชวนไปเฝ้าพระอินทร์ พอโตมาอีกหน่อย ร่องรอยความทรงจำมิจางหาย เรื่องแม่นาคพระโขนงที่แม่เคยเล่าคืนนอกชานนอนนับดาว จึงได้สืบด้นค้นคว้าเพิ่มเติม เรื่องแม่นาคพระโขนงที่แม่ว่าเป็นหนังไทยยุคเก่าเก๋ากึก ปี 2502 เป็นภาพยนตร์สร้างชื่อของผู้สร้างอย่างเสน่ห์โกมารชุน มีสุรสิทธิ์สัตยวงศ์รับบทเป็นมาก ทหารกล้าทหารแกล้ว ส่วนแม่นาคนั้นผู้รับบทก็คือนักแสดงสาว ปรียารุ่งเรือง สะดุดใจเหลือเกินสะกิดใจเหลือเกิน นางเอกรุ่นเก่าทั้งหลายไฉนจึงมีชื่อลงท้ายด้วยสระอากันทั้งนั้น ถ้าจะให้วิเคราะห์เล่นๆสระอาเป็นสระเสียงยาวอักขระภาษาไทยท่านบอกว่าเป็นคำเป็นคำเป็นไม่ใช่คำตายคำเป็นนี่เองที่ทำให้ชื่อนางเอกทั้งหลายฟังเป็นกุลสตรีฟังแล้วไพเราะเสนาะหูนวลโสตประสาทส่วนชื่อพระเอกจะลงท้ายด้วยเสียงคำตายหนักแน่นดุดันสมชายชาตรีเช่นมิตรสมบัติคันชิตสุรสิทธิ์นาฏอะไรเทือกนี้เป็นต้นนางเอกที่มีชื่อสระอาเท่าที่นึกได้ตอนนี้ก็จะมีอมราอัศวนนท์โสภาสถาพร ภาวนาชนะจิต อรัญญานามวงศ์เมตตารุ่งรัตน์สุทธิสาพัฒนุชบุษรานฤมิตนยนาชีวานันท์อภิญญาวิรขจร อุสาอัชรานิมิตขวัญตาบัวเปลี่ยนสีวรรณาแสงจันทิพย์กรุณายุวากรปรียารุ่งเรืองดลภาโสภีมยุราธนบุตรปริศนาชบาไพรนันทนาเงากระจ่างและลลนาสุลาวัน แม้แต่นางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยเรายังมีชื่อเป็นสระอานั่นก็คืออาภัสราหงสกุล นักแสดงหญิงหลายคนชื่อไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาแต่นามสกุลยังต้องคล้องจองมาลงที่สระอาเช่นนวรัตน์วัชราช้องมาศภูมิราเอื้อมเดือนอัสดา ต่อไปนี้มาดูนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่งของไทยกันบ้างเพชราชวราชนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งชื่อเพชรานี้ดอกดินกัญญามานนักแสดงผู้กำกับการแสดงผู้อำนวยการสร้างหนังระดับตำนานของเมืองไทยเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้เพชราที่ใช้ตอนประกวดเทพีเมษาฮาวายว่าปัทมาเพชราเป็นนางเอกที่มาจากการประกวดสาวงามเทพีเมษาฮาวายประจำปี 2504 จัดโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขณะนั้นเธออายุ 18 ปีสิริสิริจินดากับดอกดินกัญญามานไปเห็นเข้าจึงได้ทาบทามมาเล่นหนังเรื่องแรกเรื่องบันทึกรักของพิมพ์ชวีปี 2505 ขณะอายุ 19 ปีดอกดินกัญญามานเห็นว่าชื่อปัทมานี้ออกจะเชยมากอยู่ดอกดินอยากให้นางเอกคนนี้เป็นเพชรเม็ดใหญ่กลางใจผู้ชมส่วนชื่อจริงที่ชื่อว่าเอกชาวราชออกจะดูเป็นผู้ชายมากกว่าชื่อเพชรเฉยๆก็ดูจะหนักแน่นเหมาะเป็นผู้ชายมากกว่าอีกเช่นกันนิ่งนึกอยู่ครู่ใหญ่ผู้กำกับอารมณ์ดีก็นึกได้ว่าจากคำว่าเพชรเพื่อให้มีความอ่อนโยนสมกุลสตรีจึงเติมสระอาต่อท้ายลงไปเป็นเพชราและปรับเปลี่ยนนามสกุลให้ใหม่จากชาวราชเป็นชาวราชรวมแล้วนักแสดงหน้าใหม่คนนี้จึงมีชื่อว่าเพชราชวราชเรื่องนี้เพชราชวราชเคยเล่าว่าครั้งแรกไม่ชอบเลยเพราะมีเสียงคำว่าชราที่แปลว่าแก่อยู่ในชื่อด้วยแต่มิอาจขัดใจผู้ใหญ่ได้ สุดท้ายชื่อนี้ก็กลายเป็นนามมงคลนำสาวสวยคนนี้สู่ตำแหน่งนางเอกอันดับหนึ่ง เป็นเพชรเม็ดเลอค่ากลางใจผู้ชมตลอดกาลจริงๆ อย่างที่ดอกดินกัญญามานเคยหมายปณิธานไว้ เพชราชวราชเกิดเมื่อ 19 มกราคม 2486 พื้นเพเป็นชาวระยอง เป็นนักแสดง นักจัดรายการวิทยุ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ ปี 2561 เป็นนางเอกที่มีชื่อลงท้ายด้วยสระอา คือในตาหยาดน้ำผึ้งคือหนึ่งหยาด คือเพชราชวราชสง่าศรี นามลงท้ายสระอาชวนพาที ก็เอวังด้วยประการฉะนี้ สวัสดีครับ